สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะอย่างน้อยๆก็หนึ่งเรื่องขึ้นไปค่ะท่านจะได้มาในช่วงระยะเวลานี้แน่นอน โดดเด่นด้านใดบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวพุธนะคะย้ายในวันที่7พฤษภาคมไปจนถึงวันที่25พฤษภาคมปี2567นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะมีโชคลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาค่ะหนึ่งเลยก็คือว่าการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเป็นช่วงที่ยิ่งทำยิ่งได้จะไม่มีคำว่าเสียแรงเปล่าอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานบริการพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลาง หรือสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาและท่านใดที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้นหากท่านมีไอเดียใหม่ๆในการหาเงินเกิดขึ้นก็ให้ท่านรีบลงมือทำนะคะโอกาสทองมารออยู่ตรงหน้าอย่าชักช้าอยากจะหาเงินจากตรงไหนให้ท่านเร่งลงมือทำบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเหมาะแก่การพูดคุยในเรื่องที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ หากท่านรู้ตัวว่าท่านใช้คำพูดในการ ทำมาหากินนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าอยู่กับที่นะคะโดยเฉพาะเซลล์นายหน้าท่านต้องขยับค่ะ กระตือรือร้นออกหาลูกค้าทั้งลูกค้ารายเก่านะคะและออกหาลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มเติมอาจจะเป็นการนัดเจอ หรืออาจจะเป็นการติดต่อลูกค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้ถ้าท่านสะดวกทำในรูปแบบใดก็ให้ท่านรีบลงมือทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ อย่านั่งรอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหา ท่านจะต้องลุกและลุยเดินเข้าหาลูกค้าช่วงนี้พูดจาเป็นเงินเป็นทองค่ะไม่ได้พูดลอยๆนะในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนด้านการเงินท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นพูดจาเป็นเงินเป็นทองถ้าค้าขายก็อย่าขายแบบเดิมๆ ท่านจะต้องทำการตลาดจัดโปรโมชั่นรูปแบบไหนที่ท่านคิดว่าทำแล้วลูกค้าจะต้องสนใจร้านค้าของท่านสินค้าของท่านทำแล้วยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้น ท่านจะต้องเร่งลงมือทำช่วงจังหวะดีๆมีมาไม่บ่อย หากท่านการเงินเป็นเงินหมุนในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องขึ้นและที่สำคัญนะคะชาวราศีมีนหากท่านนั้นกำลังเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆด้านการเงินขอให้ท่านทำให้เต็มที่นะคะเตรียมคำพูดให้พร้อมเตรียมคำพูดให้ดีๆค่ะข้อมูลให้แน่นๆไปเลยนะคะแล้วท่านจะทำสำเร็จ เกิดความสำเร็จมีโชคลาภจากการพูดคุยเจรจาต่อรองหากท่านกำลังมีปัญหาด้านการเงินการเงินติดขัดหรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจริงๆนะคะให้ท่านนึกถึงคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือท่านมานะคะขอเพียงท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือขอเพียงท่านเอ่ยปากบุคคลเหล่านั้นเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านแต่หากท่านนิ่งๆเฉยๆไม่เอ่ยปากเขาจะไม่ช่วยเหลือท่านแน่นอนเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วท่านมีความสุขหรือว่าท่านกำลังมีปัญหาอยู่ท่านจะต้องเข้าไปพูดคุยเท่านั้นไม่ต้องเกรงใจนะคะเดินเข้าไปพูดคุยแล้วจะสำเร็จสำหรับท่านใดที่ตั้งใจที่จะกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆเพราะว่าท่านจะต้องจำเป็นใช้เงินเพราะว่าท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินในส่วนที่ จำเป็นจริงๆอาจจะเป็น ภาระบางอย่างภายในครอบครัวหรือว่ากู้เงินมาเพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องในธุรกิจร้านค้าช่วงนี้เอกสารต่างๆอย่าให้ขาดนะคะและให้ท่านเร่งดำเนินการ เพราะว่าโอกาสสูงมากที่ท่านจะกู้ยืมสำเร็จและมีข่าวดีเกิดขึ้นและที่สำคัญนะคะชาวราศีมีนหากท่านมีปัญหาเอกสารไม่ครบเอกสารอาจจะโดนตีกลับเขาอาจจะขอเอกสารเพิ่มให้ท่านรีบดำเนินการนะคะอย่าชักช้าเพราะในช่วงระยะเวลานี้ดวงการเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหากท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดขอเพียงท่านรีบลงมือทำเร่งดำเนินการท่านจะทำสำเร็จมันอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าท่านจะต้องเร่งรีบแข่งกับเวลาเพราะว่าดาวย้ายมาอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่นานแต่สิ่งที่ท่านได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าและถือว่าท่านจะใจฟูพอสมควรกับสิ่งที่ท่านได้รับในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินหากท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวและที่สำคัญไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยนะคะบางท่านก็แอบบ่นโอ้ยไม่รวยสักทีไม่เห็นมีรายได้อะไรเข้ามาเลยมีแค่เงินเดือนประจำเท่านั้นถ้าท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูดีๆขออภัยค่ะถ้าท่านสังเกตตัวท่านเองดูดีๆ ในช่วงเดือนนี้หรือ หลังจากวันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปการเงินของท่านมีใช้ไม่ขาดมือนะคะถือว่าการเงินดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเอ่ยปากขอกู้ยืมก็จะสำเร็จมีคนซื้อของกินอร่อยๆมาฝากมีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายนะคะหากคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านก็จะได้เงินจากส่วนนั้นมามีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามที่สำคัญหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านก็จะได้ซื้อหากสิ่งของนั้น มีราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไปแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนี่แหละค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามและหากท่านต้องการเงินจากตรงไหนขอเพียงท่านเดินเข้าหาลุยให้เต็มที่รับรองท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอนและอย่าลืมนะคะช่วงนี้ปากมีเสน่ห์พูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญท่านจะต้องทำเองเท่านั้นห้ามใช้ไหว้วานคนอื่นพูดคุยแทนเด็ดขาดช่วงนี้ท่านจะมีวิธีพูดคุยกับฝ่ายตรงข้ามนะคะท่านนั้นคำพูดคำจาของท่านก็ดูน่าเชื่อถือโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จก็มีสูงกว่าให้คนอื่นทำแทนนั่นเองค่ะบางท่านโชคดีไม่ต้องออกแรงมากมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองสำเร็จหรือว่าได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ ชาวราศีมีนนั้นเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะและท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นซึ่งล้วนแล้วก็แต่เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งสิ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาหรือว่าจะมีการนัดหมายพบปะกับผู้คนบ่อยขึ้นนะคะจะได้พาครอบครัวเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยากจะขอเตือนท่านนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีคนที่เขาเดือดร้อนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเป็นช่วงที่คนจะนึกถึงท่านค่อนข้างที่จะบ่อยบางคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงระยะเวลานี้เขาก็เข้ามาเพราะว่าเขากำลังเดือดร้อนจริงๆแต่มันก็จะมีคนบางคนนะคะที่เข้ามาหาท่านในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจเขามาเพื่อตั้งใจจะมาหลอกลวงท่านโดยเฉพาะเพราะเขารู้จุดอ่อนของชาวราศีมีนว่าเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนนะคะ หากต้องการ ขอความช่วยเหลือด้านใดท่านก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือเขาทีนี้หากท่านอยากจะช่วยเหลือใครสักคนในช่วงระยะเวลานี้หรือจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเขาจริงๆก็ขอให้ท่านนั้น พิจารณาเป็นรายๆไปนะคะถ้าจำเป็นที่จะต้องให้ใครสักคนกู้ยืมเงินบุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนดีเป็นคนที่คอยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านนั้นตกระกำลำบาก ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์และหลอกลวงท่านนะคะ ข้อนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆเป็นอันว่าการเงินของท่านนั้น มีดวงได้เงินพิเศษ จะมากหรือน้อยนั้นก็ จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะเพราะว่าจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาหรือว่าบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยสำหรับรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมีนท่านนั้นจะหมดเงินไปกับการเดินทางรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างคู่ครองคนรักและบุตรหลานจะเพิ่มขึ้นจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งบางท่านนะคะอยู่ๆก็ได้ซ่อมบ้านกระทันหันนะ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเป็นการซื้อวิตามินอาหารเสริมหรือว่ารักษาสุขภาพ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวของท่าน แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะหมุนเงินเก่งหากท่านตั้งใจที่จะขายทรัพย์สิน ส่วนตัวบางอย่างท่านก็จะทำสำเร็จ เป็นอันว่ารายรับเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่ารายจ่ายก็ยังคงสูง และให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนให้มากๆ อย่าไว้ใจคนอื่นมากนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะว่าในยามที่ท่านเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆ เขามักจะหมางเมิน ไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือท่าน ท่านจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะหากแม้นคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้น ขอให้สมปรารถนากับทุกๆเรื่อง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้ท่านนั้น เป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ